มาจ้า บาดเนี่ยสิกินได้บาดนี่ฮอดยามกินแล้วได้บาดนี้เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วบ่โชว์แล้วบ่ค่ะรูปอ่ะ นี่ มี อ่าอีหยังเนี่ย ถั่วลันเตา ผักบุ้ง อ่าปลาเส้น อ่า ไข่ เนื้อหมู อ่าแล้วก็ อ่า อิหยังเนี่ยเนาะส้มๆเนี่ยอิหยังก็พี่น้อง เคยอิหยังก็ ทุกคน แครอทแครอทค่ะอืมกัน ผัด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 ใส่กันเลยค่ะ แล้วมักมักเผ็ดมักมักเผ็ดนี่คือ ใส่พริกนิดนึง อืมรสมันก็จะนัว แซ่บๆคลิปนี้ก็จะยาวในจักหน่อยนะคะเด้อเพราะว่า ว่านี่มีคลิปยาวอยู่ <laughs> เบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่ อย่าเพิ่งเดินผ่านกันเด้อ มามากินนำกันค่ะแซ่บๆค่ะ คอย อืม โอ๊ย บ่ได้หมูหมามนะคะมันมันร่วงของมันเอง น้ำเต้า ทุกอย่างกรอบๆ ปลาเส้นค่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเช้า รวบใส่กันเลยค่ะ น่าจะเย็นน้ำหรือเปล่าบ่แน่ใจตอนนี้จะสี่โมงแลงแล้ว แต่ละมื้อแต่ละวัน คิดหาแต่แนวสิกิน จริงๆมันก็แนวกินมันหลายอย่างอยู่แต่มันกินมาหมดแล้วมันก็เลย บ่รู้สิกินอิหยัง บ่คิดอยากนะจ๊ะ นี่ เส้นเรา อืม อืม มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวสิกินต่ออีกอยู่ เดี๋ยวมาให้พี่น้อง <laughs> ไปทุกคนกิน อยากหิวน้ำซื่อๆ เดี๋ยวย้าไปแล้ว เดี๋ยวทุกคนสิเบื่อแล้วค่ะเนาะ แค่นี้นะคะ